สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนหัวเกียร์ของ เชฟนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยน ของผมมัน ร้อน โดนแดดแล้วก็ เป็นแบบนี้ครับแตกร้าว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกัน ไม่ยากครับเปลี่ยนเองง่ายๆครับ ตัวนี้สั่งทาง เน็ตนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ของผมอะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนหัวเชฟ หัวเกียร์เชฟนะครับ ผมสั่งทางเน็ตนะฮะ อันนี้เป็นเชฟ วาย สิบเจ็ด นะครับก็ พอโดนแดด ก็แตกลอกหมดเลยครับเนี่ยฮะ เป็นแบบนี้ผมก็เลยสั่งทาง ออนไลน์มา ร้อยกว่าบาทครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเหมือนผมนะวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ และแต่ชอบนะหัวของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของอีซูมันจะหมุน หมุนได้ฮะอันนี้เป็นความรู้ เล็กๆนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเปลี่ยนกับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันนะฮะ ใช้คีมล็อกนะครับหนีบ หนีบ อย่างนี้นะครับแล้วก็ค้อน นี่นะค้อน เคาะนะครับหนีบตรงๆ แล้วใช้ให้อ่ะเดี๋ยวให้น้องจับตรงนี้ไว้ให้ครับ ครับโอเคจับเกียร์ไว้นะครับแล้วก็ เคาะอ่าเห็นไหมฮะง่ายมากครับ เคาะออกมันก็จะเป็นเหมือนสลักธรรมดาครับแบบนี้เอง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรฮะตัวนี้ก็เป็นอันเนี้ยแรกๆเราคลี่ลงนะครับ คลี่ลงไปข้างล่างแล้วก็พอหนีบได้เนี่ยครับเห็นไหม พอหนีบเสร็จแล้วเคาะออกมามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จับไว้เหมือนเดิมแล้วตั้งลำให้ตรง อืมเห็นไหมฮะ ตั้งลำให้มันตรง ปึ๊บ เอาความสวยงามนะฮะตั้งลำให้ตรง ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวหา ว่าตรงหน่อย น้องจะต้องใช้ ป้องกันไม่ให้เป็นรอย ไม่เป็นรอยนะครับ มือจับที่เกียร์ไว้ มือจับเกียร์แล้วดึงไว้นิดนึงครับ แล้วก็เคาะเลย อ่ะแน่นแล้วครับแค่นี้เองฮะ แน่นแล้ว ง่ายไหมครับตัวนี้เราก็ขยับขึ้นมาเหมือนเดิม มีอะไรนะครับจับไว้อีกนิดนึงขออีกนิดนึง จับไว้ เคาะ เคาะ โอเค แค่นี้ครับ แน่นแล้ว ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะ ขอบคุณกับความ ช่อง พี่ๆที่คอยติดตามผมมาตลอดนะครับ นี่นะ สวยไหมเท่เลยแล้วก็ตรงนี้ถ้าพี่ๆดูว่ามันไอ้นั่นไปเดี๋ยวเราก็ ใช้เข็มก็ได้ครับเย็บ ให้มันเล็ก มันจะมีเย็บมุมนี้ได้ครับไม่เป็นไรหรือถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรก็ ธรรมดาเนี่ยปกติธรรมดาได้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับกับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันครับผม นี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวยไหม นี่เป็นไงอะ เปลี่ยนเองง่ายๆครับทำตาม ขั้นตอนเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวสตาร์ทดู อืมมาแล้ว เกียร์ถอยกดลงครับ แน่นนะครับแน่นตึกเลย เซฟโรเล็ก ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับความรู้เล็กๆครับมีอะไรเราเอามาแบ่งปันกัน